รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝันรอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่ อยู่อีกไม่ไกล นานสักวัน
ร่วมปันฝันโดย เซียงเพียว คงคุณค่ามานาน มาสคาร่า มิสทีน ไอออนเคิร์ฟ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนิรุตศิริจันยาในรายการปันฝันปันยิ้มทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้นะครับรายการของเราพร้อมจะเป็นสื่อกลางในการมอบโอกาสน้ำใจและความสุขที่สังคมมีให้ต่อกันซึ่งไม่ได้จำกัด เฉพาะทรัพย์สินเงินทองเท่านั้นแต่การส่งมอบความสุขและน้ำใจให้ถึงกันและกันถือเป็นภารกิจของรายการปันฝันปันยิ้มด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะวันแม่แห่งชาติในปีนี้ รายการปันฝันปันยิ้มได้มอบหมายให้คุณรถเมล์คนึงนิดเป็นตัวแทนของคุณแม่ทุกท่านพาเด็กๆจากสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิต ไปเที่ยวสวนสนุก Dream World กันเด็กๆจะมีความสุขและสนุกสนานกันเพียงใดไปชมพร้อมๆกันครับ
ช่วง ร้อยดวงใจ ร้อยการให้
ก่อนที่เราจะให้คนอื่นเนี่ยมันต้องสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก่อน ฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยสังคมไทยก็รายได้ของประชาชนก็เริ่มดีขึ้น ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ผมว่าเดี๋ยวนี้สังคมไทยในเรื่องของการเอื้ออาทรผมว่าก็ดีขึ้นมากๆเลยนะครับ อย่างหน่วยงานนี้ก็สังกัดกระทรวงกลาโหมใช่ไหมฮะเป็นผู้นำเอกชนเข้าไป อย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ยิ่งการเป็นช่วยช่วยเหลือผู้พิการทางสังคมนี่ผมว่าเป็นมองเป็นเรื่องที่ดีใหญ่เลย เพราะว่าเป็นการช่วยเหลือในระยะยาวนะครับ ก็คือสามารถทำให้ผู้พิการนั้นๆ สามารถกลับเข้ามาสู่สังคม และก็สามารถที่จะหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเองได้นะครับ ผมว่าเป็นการช่วยที่ยั่งยืน แล้วก็เป็นโปรแกรมที่ดีมากเลยครับ
I wasn't ready.
Sawadee Krab, my name is Nick Vujicic, and I am so excited to be coming to Thailand. I want to thank all the major sponsors who made it possible for me to come to inspire all people of Thailand to never ever give up. Maybe you've seen me on YouTube, and I'm coming to share my story and sharing about the positive attitudes we can have and having faith in action. The two main messages that I'm gonna be giving there is about finding life's greater purpose and how to dream big. So bring your friends and family along who need some inspiration. I'm gonna be there in Thailand at the Stadium Hua Mak on September third, seven P M So get your tickets right now because the tickets are gonna go fast. I love you so much. Take care, and I look forward to eating some Thai food, being with you all, and enjoying your hospitality. God bless you. Thank you so much. Bye-bye. I love life.
จ้าเอสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะอันหนิง ตอนนี้นะคะรถเมย์อยู่ที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตค่ะโอ้ต้องบอกว่าภารกิจที่ได้รับในวันนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียว เพราะว่าต้องมาทำหน้าที่เป็นแม่จำเป็นนะคะ เนื่องจากว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนของแม่นะคะ รถเมย์ก็เลยอยากที่จะพาน้องๆที่คุณแม่เนี่ยไม่สามารถพาไปเที่ยวหรือไปทำกิจกรรมได้ในวันแม่แห่งชาติ ไปเที่ยวดรีมเวิลด์กันค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปเนี่ยเดี๋ยวเราต้องดูว่าเอ๊ะวันนี้เขาให้น้องๆไปกี่คนน้องๆเขาเตรียมตัวกันหรือยัง หรือว่าที่สำคัญที่สุด แม่ใหญ่เขาจะอนุญาตให้เราไปหรือเปล่า เดี๋ยวไปขออนุญาตแม่ใหญ่กันก่อนนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับผอ.แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกแม่ใหญ่เพราะว่าที่นี่น้องๆจะเรียกผอ.ว่าแม่ใหญ่ใช่ไหมคะ
ค่ะยินดีค่ะ ใช่ค่ะ
เนื่องจากว่าอย่างนี้ค่ะ ทางรายการปันฝันปันยิ้มเนี่ยเห็นว่าเดือนนี้เป็นเดือนมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแล้วก็ถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติด้วย ก็เลยอยากจะเป็นตัวแทนของแม่ๆนะคะ พาน้องไปเที่ยว พาน้องไปเที่ยว ไม่ใช่พาลูกๆนะคะ เพราะว่าหนูขอเป็นพี่ได้ไหมวันนี้
ได้ค่ะ
เนาะอืม <laughs> ดูอายุเยอะนิดนึง
ค่ะ
เอางี้ค่ะผอค่ะก่อนที่เราจะไปอยากจะทราบก่อนว่าทำไมน้องๆเนี่ยถึงได้มาอยู่ที่สถานสงเคราะห์แห่งนี้คะ
ค่ะ ก็น้องๆจะมาเป็นเด็กที่มาจากที่พ่อแม่ต้องโทษบ้างอะนะคะ หรือว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศ หรือว่าเป็น
อ๋อ
ครอบมาจากครอบครัวที่พ่อแม่แยกทางกัน ประสบปัญหาทางสังคมอะค่ะ
ค่ะ
หรือว่าอาจจะเป็นเด็กเร่ร่อนพลัดหลง ตำรวจนำส่งที่บ้านเราค่ะ
อ๋ออย่างนี้ต้องมีวิธีการดูแลน้องๆยังไงบ้างอะคะ
ก็สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตก็จะต้องดูแลในเรื่องของปัจจัยสี่ประการแรกนะคะ
อืมอืม
ต่อจากนั้นอาจจะเป็นในเรื่องของบริการทางด้านการติดตามประวัติเด็ก
ค่ะ
บริการทางด้านสุขภาพ อย่างเช่นฉีดวัคซีนนะคะ
อืมมีน้องๆที่อยู่ที่นี่เยอะไหมคะ
สองร้อยแปดสิบแปด คน
เยอะขึ้นเรื่อยๆ
ก็มีทั้ง
อืม
คือถ้าครอบครัวประเมินครอบครัวแล้วพร้อมที่จะรับกลับก็กลับ แล้วก็มีมาใหม่เข้ามา
คือจริงๆมีทั้งมีทั้งคนที่มีครอบครัวและไม่มีครอบครัว
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วสิ่งของหรือว่าแบบมีอะไรที่ทางสถานสงเคราะห์ยังต้องการอยู่บ้างไหมคะ
อย่างหนึ่งที่อยากจะ เพิ่มเติมหรือเสริมหนุนตรงนี้ก็คือในเรื่องของกิจกรรมอยากให้มีคนมาจัดกิจกรรมที่บ้านเราเยอะๆค่ะ
ค่ะคือ อื ม อืมเหมาะเม้งเลยค่ะอย่างวันนี้เลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้รถเมล์ขออนุญาตแม่ใหญ่พาลูกๆของแม่ใหญ่
ค่ะ
ไปเที่ยวดรีมเวิลด์นะคะ
ได้ค่ะ
ยังไงนะคะต้องขอขอบคุณแม่ใหญ่มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาทำกิจกรรมเหมือนที่รถเมย์มาทำในวันนี้เนี่ยนะคะก็มาได้เลยนะคะที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตหรือว่าที่รู้จักกันเลยว่าบ้านเด็กอ่อนรังสิตนะคะมาได้เลยที่นี่ต้องการความรักอีกเยอะค่ะ หลังจากที่ขออนุญาตแม่ใหญ่แล้วคิดว่าข้างหลังของเราเนี่ยใส่หมวกพร้อมแต่งตัวพร้อมน่าจะใช่กลุ่มนี้แหละค่ะตามมาเลยไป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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆพร้อมไปเที่ยวยังคะ เอาละค่ะนี่แค่เริ่มยังเจียวจ้าวขนาดนี้ดูท่าว่าวิ่งจับกันจ้าละวันไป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 ขึ้นรถดีกว่าลูกๆ อ๋อต้องบอกค่ะว่าวันนี้เนี่ยเราได้รับความร่วมมืออย่างดีเลยนะคะสำหรับนี่รถบัสข้างหน้าเราค่ะบริษัทวิมลทิพย์ทรานสปอร์ตจำกัดแหมมามอบความฝันให้กับน้องๆเหมือนกันพาไปเที่ยวเอาไปขึ้นรถ
ร่วมปันฝันโดย เซียงเพียว คงคุณค่ามานาน มาสคาร่า มิสทีน ไอออนเคิร์ฟ เอนไซม์เจนิฟูดวิกเตอร์
ผมเชื่อมั่นว่าไม่มีคุณพ่อคุณแม่คนใดที่ไม่อยากเลี้ยงดูหรือว่าทอดทิ้งลูกๆของตนเอง แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เราทุกคนในสังคมก็ต้องร่วมมือกันอย่านิ่งดูดายและถามว่าความผิดพลาดนั้นเกิดขึ้นจากใครก็ควรจะร่วมมือกันคนละเล็กคนละน้อยแม้แต่เรื่องเล็กๆด้วยการพาไปเที่ยว จะเป็นการส่งเสริม พัฒนาการของพวกเขา ไม่น้อยเลยนะครับและช่วงนี้คุณรถเมย์พร้อมแล้วที่จะพาน้องๆไปเที่ยวกันครับ
หัวใจไม่มีทางเลือกเดิน แบ่งความทุกข์ ให้ฉัน
โย ถึงแล้วค่ะ Dream World ดีใจไหม ดีใจ เอ้ยเอาล่ะเดี๋ยวเราจะพาน้องๆเข้าไปเที่ยวข้างในกันค่ะพร้อมแล้วไปทางขวา ออกเลยอืม
อยู่และเคียงข้างไป
วันนี้เราต้องบอกจริงๆว่าเราได้รับการอนุเคราะห์อย่างดีเสมอมาจริงๆนะคะกับ Dream World วันนี้เดี๋ยวเราไปหาพี่ผู้จัดการการตลาดของที่นี่กันน่ารักมากๆตึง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 เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เลยสวัสดียังสวัสดีพี่หรือยัง น่ารักที่สุดวันนี้
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ให้รายการปันฝันปันยิ้มรวมถึงน้องๆได้มีโอกาสมาเขาเรียกว่าเติมความฝันเนาะเติมรอยยิ้ม
ค่ะ ได้ด้วยความยินดีค่ะ
ที่ Dream World นี่เลยนะคะ
ค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวยังไงพาน้องๆนะคะ ไปเที่ยวสนุกสนานตามเครื่องเล่นต่างๆ ที่
ค่ะ
น้องๆจะได้ตื่นตาตื่นใจกับเครื่องเล่นแบบใหม่ของเราทั้งหมดเลยค่ะ ยังไงเข้าเลย
เอาละ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปละเดี๋ยวหนูขออนุญาตเข้าข้างใน
ได้เลยค่ะ
ครับ
ครับผม
<laughs> เอาไปรถไฟปูนปูน
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมาย
เดี๋ยวเราพาน้องๆไปที่ บ้านยักษ์ก่อนเลยอันนี้น้องเข้าไปดูได้แน่ๆแล้วก็ก่อนจะไปผ่านทางซ้ายมือตรงนี้เห็นมีเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ พาไปดูอันนี้ก่อนจะได้เห็นรอบโลก
พรุ่งนี้ยังมีความหวังใหม่ แสงไฟก็ยัง
ถึงบ้านยักษ์แล้วค่ะเด็กๆรู้ปะคะว่ายักษ์เป็นยังไงยักษ์เป็นยังไง เหรอแล้วของมันต้องตัวใหญ่ปะครับ นี่ไงจินตนาการของเด็กๆมีหลายอย่างเอาอย่างนี้พี่รถเมย์พาเข้าไปดูว่าบ้านยักษ์ในเนี้ยยักษ์เขาอยู่ยังไงโอเคไหมอ่ะยังอ่ะไปเดิน
ฉัน จึงขอแบ่งฝันให้เธอกับรอยยิ้มที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานฝันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมาย
มาอีกหนึ่งกิจกรรมโอ้ยน้องๆชอบจริงๆขับรถ บางคนเล่นสองรอบนะเนี่ยเอายังเอายัง รถออกแล้ว
ในสักวัน
ร่วมปันฝันโดย เซียงเพียว คงคุณค่ามานาน มาสคาร่ามิสทีนไอออนเคิร์ฟ
อีกหนึ่งอันที่จะพาน้องๆไปนั่งวันนี้ cable car ค่ะเดินเข้ามาข้างหน้าเนี่ยเห็นตั้งแต่เช้าละอยากจะนั่งนี่แหละถึงเวลาที่เราจะขึ้นแล้ว
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอ
น้องนิดอยากให้พี่ๆมาบ่อยๆไหม
ครับ
จริงเหรอ ทำไมถึงอยากให้บ่อยๆ
และเคียงข้าง ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
นี่วันนี้ต้องบอกว่าภารกิจของเรานะเสร็จสิ้นแล้วค่ะสมบูรณ์แบบมากๆตัวหนูเนี่ยมีความสุขเด็กๆมีความสุขไหมคะ มี มีใครอยากบอกอะไรพี่รถเมย์ไหมมีใครอยากบอกพี่ๆไหมวันนี้เป็นยังไงวันนี้มาเป็นไงบ้างคะ
สนุกไหม
สนุกไหมชอบปะคะ พี่ๆพามาเที่ยวแบบนี้ต้องบอกว่าจริงๆวันนี้โอ้โหเราไปสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับน้องๆ ที่บ้านเด็กอ่อนรังสิตนะคะต้องถามแม่ของเขาเลยดีกว่าว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพาน้องๆมา
ค่ะ ค่ะรู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขอะค่ะแทนแทนแทนน้องๆวันนี้นะคะเพราะว่าอ่ารายการแบบนี้แล้วก็สิ่งดีๆเหล่านี้ช่วยเติมเต็มอ่าชีวิตของเขาอะค่ะที่อ่าบางครั้งเขาไม่ได้อาจจะออกมาแบบนี้อะค่ะ
อืม อืม วันนี้ค่ะเรามีของขวัญมามอบให้กับคุณแม่ด้วยคุณแม่ๆที่ดูแลน้องๆนะคะเวลาดูแลเหนื่อยๆก็อาจจะแบบว่ามึนๆอะไรแบบนี้บ้างสูดดมแล้วจะได้หอมชื่นใจนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้มีความสุขมากค่ะที่มีโอกาสได้พาน้องๆที่บ้านเด็กอ่อนรังสิตมาเที่ยวทำกิจกรรมร่วมกันนะคะเห็นรอยยิ้มของน้องๆเราต้องบอกว่าวันนี้หายเหนื่อยเลยค่ะจากที่รู้สึกว่าแดดจะร้อนแค่ไหนจะเดินไกลแค่ไหนเราเต็มที่นะเพราะเห็นน้องมีความสุขเราก็มีความสุขด้วยเหมือนกันเรียกว่าเป็นการแบ่งปันโอกาสดีๆให้กับน้องๆแล้วก็รอยยิ้มด้วยนะคะคุณผู้ชมเองค่ะถ้าสมมุติว่า อยากจะมอบโอกาสดีๆให้กับน้องๆแบบนี้ หรือว่าแบ่งปันความฝัน แบ่งปันรอยยิ้มให้กับน้องๆก็สามารถทำได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นที่ไหนเอาแค่คุณสะดวกที่จะไปนะน้องๆรอให้คุณมอบโอกาสอีกเยอะเลยทีเดียวนะคะอ่าเอาละค่ะอาหนิงขาส่งกลับไปให้อาหนิงนะคะ เรียกว่าวันนี้จุใจเต็มที่หนูสนุกมากเลยอาหนิงขาดูภาพบรรยากาศแบบนี้ไม่รู้อาหนิงนึกถึงตอนเด็กๆบ้างหรือเปล่านะอืมไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องบ๊ายบาย
บ๊ายบายอาหนิงเลยลูก บ๊ายบายที่กล้องบ๊ายบายที่กล้อง
ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถมีส่วนร่วมในการแบ่งปันโอกาสรอยยิ้มและเสียงหัวเราะร่วมไปกับรายการปันฝันปันยิ้มได้เช่นเดียวกัน เพียงแต่คุณผู้ชมส่งข้อมูลหรือเรื่องราวที่ต้องการให้รายการของเราเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือ ซึ่งไม่แน่นะครับ เสียงหัวเราะรอยยิ้มที่อาจจะปรากฏในรายการของเราในสัปดาห์ต่อๆไป อาจจะมาจากน้ำใจของคุณก็ได้ วันนี้ผมและทีมงานรายการปันฝันปันยิ้มขอลาไปก่อน พบกันใหม่พฤหัสบดีหน้าเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ทางททบห้าแห่งนี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ แนะนำเรื่องราวดีๆเข้ามาได้ที่
ให้ฉัน
ปันฝันปันยิ้ม slash facebook dot com
ขอแบ่งฝันให้เธอ กับรอยยิ้มที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน